ขนมปัง Sourdough เนี่ยนอกจากวัตถุดิบที่ใช้ระยะเวลาที่ทำและการเลี้ยงยีสต์แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตะกร้าสำหรับพักแป้งนั่นเอง ครั้งนี้เราได้ตะกร้าพักแป้งหรือตะกร้าหมักโดที่ผลิตจากเยื่อไม้สามารถนำมาใช้ซ้ำได้จากร้านหอมละมุนวานิลา วัตถุดิบพร้อมอุปกรณ์พร้อมก็ลงมือทำกันเลย ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว ตอนพักแป้งหรือพักโดเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะ เวลาอากาศร้อนเนี่ยมันทำให้ยีสต์ทำงานเร็วขึ้นทำให้กระบวนการหมักสั้นลง บางทีรสชาติขนมปังที่ได้ก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร อย่างเวลาที่เราทำเนี่ยรอบแรกเราก็จะพักประมาณ สามชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ค่อยเอามาตัดแบ่ง เอาจริงๆ กระบวนการทำก็คล้ายๆกับการทำขนมปังด้วยยีสต์ผงนั่นแหละ แต่กระบวนการหมักหรือการพักแป้งเนี่ยก็จะใช้เวลาที่ยาวนานกว่า ก่อนที่จะเอาโดลงตะกร้าเนี่ยก็โรยด้วยแป้งข้าวเจ้า ป้องกันการติดเวลาเทโดออกมา การทำขนมปังสำหรับเราเนี่ยไม่ได้มีวิธีที่ดีที่สุด มีแค่วิธีที่เหมาะสมที่สุดในช่วงเวลานั้นๆ ความรู้สำหรับวันนี้ก็อาจจะถูกต้องสำหรับวันนี้ แต่วันข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจ แต่ถ้าใครสนใจตะกร้าแบบเราเนี่ยเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้